ก็เกิดสุข ปัสสัทธิส่งให้เกิดสุข เมื่อจิตใจเป็นสุขส่งต่อให้เกิดสมาธิ ท่านจึงบอกว่าถ้าเธอหวังว่ากายนี้จะไม่ลำบาก ตาของเราจะไม่ลำบาก ภิกขุงเจปิอากังเขยะ ถ้าเธอทั้งหลายจะพึงหวังว่า เนวะเมกายโยกิรมตินจักขูนิ อนุปาทายะจะเมอาสเวหิจิตตังวิมุตติ ถ้าเธอจะหวังอยู่ในใจว่ากายของเรานั่งสมาธิไปอยากให้มันลำบาก ตาของเรานี้อยากให้มันลำบาก จิตของเราก็หลุดพ้นจากสิ่งร้อยรัดในจิตในใจไปสู่ความว่างๆเบาๆ อายะเมวะอานาปานสติสมาธิสาธุกังมนสิกาตโพ เธอจงกระทำไว้ในใจให้ดีๆ ตรงนี้ย้ำหน่อยว่ากระทำให้ดีๆ สาธุกัง มนสิกาตโพ กระทำไว้ในใจให้ดีๆ ซึ่งอานาปานสตินี่แหละ หมายความว่าไม่ได้ทำเล่นๆ ตั้งใจแล้วก็ศึกษา สังเกตหายใจอย่างไรกายจะสบาย หายใจอย่างไรมันจะผ่อนมันจะคลาย หายใจอย่างไรจะมีความรู้สึกตื่นเต็มเบา มันเกี่ยวกันนะ ลมหายใจอันเดียวนี่เกี่ยวหมดเลยทั้งชีวิต ท่านจึงบอกว่าเมื่อทำอานาปานสติมากๆ สติปัฏฐานทั้งสี่กายเวทนาจิตธรรม จะบริบูรณ์ มันเกี่ยวกับกาย ถ้าจัดลมหายใจให้เสมอให้ละเอียด กายก็ลำงับ ไม่เจ็บปวดรวดร้าว ถ้าเกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมา ลมหายใจผิดปกติ เวลาใดโกรธขึ้นมา ถ้าอยากให้มันหายโกรธไวๆก็คืนมาดูลมหายใจ ถ้ามันผิดปกติทางจิตมันขุ่นเคืองผู้ใด รีบคืนมาดูลมหายใจ มันจะผิดปกติให้เห็น มันจะสั้น มันจะยาว มันจะ กระเสา มันจะขัดจะแย้ง มาจัดการกับลมให้มันดีๆ หายใจใหม่ให้มันละเอียด ให้มันค่อยไหลออกไป มันค่อยไหลเข้ามา ความโกรธก็หายไป เวลาใดจะทะเลาะกันที่บ้านนะ ผัวกับเมียกำลังจะทะเลาะกันหน้าดำตาแดงขึ้น ลองหายใจใหม่ๆให้มันราบเรียบเฉยๆคืนมาหาลมหายใจนี่ ตั้งใจให้ละเอียด จ่อสติลงในลมหายใจเหมือนแย่รูเข็ม เข็มมันมีรูเดียวเอาด้ายแหย่ หล่อหลอมสติลงมาตรงนี้ มันหายไป มันหายไปมันตั้งใจได้ ถ้าไม่เข้าใจก็สังเกตดูลูกเราหลานเรา เวลาเด็กมันโกรธผู้ใหญ่ก่อนที่มันจะร้องไห้มันทำอย่างไร มันจะหายใจแรงๆหายใจสั้นๆ มันจะ ซะก่อนแล้วมันก็ร้องไห้ขึ้นมา นั่นแสดงว่าอารมณ์มันถูกบีบคั้นด้วยความไม่พอใจด้วยความโกรธ ผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน ได้ยินข่าวลูกตายเสีย ได้ยินข่าวว่าผัวมีเมียน้อย ได้ยินข่าวว่าเมียมีชู้ ลมหายใจเป็นอย่างไร ผิดปกติขึ้นมาทันที ถ้าได้ยินข่าวไม่ดีกลับมาสู่ลมหายใจ ไม่นานปกติ ผิดปกติก็กลับมาอีก หัดทำบ่อยๆลองดูก็ได้พรุ่งนี้หากินของเผ็ดๆเวทนานะเผ็ดนั่นก็เป็นทุกขเวทนา เอาอะไรเผ็ดๆมากินดูสักคำแล้วก็ กลับคืนมาดูลมหายใจให้มันละเอียด ไม่ให้มันเร่าร้อนเหมือนเผ็ดเผ็ดก็จะหายไปโดยไม่รู้สึกตัวหายไปเร็วๆนั่นแหละ เวลาใดถูกแมงป่อง สัตว์มีพิษกัดต่อย ไม่ต้องไปสนใจกับพิษอันนี้กลับคืนมาปรับลมใหม่หายใจให้สบายเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น พิษเหล่านั้นก็จางหาย อวิสาขตมนสตา พิษก็จะไม่สามารถเข้าไปเสียบแทงในจิตในใจ มันละเอียดอยู่นะมันเป็นเทคนิคพวกพี่น้องชาวฮินดู ชาวฮินดูในประเทศอินเดียโบราณ เขาฝึกแม้จะกินยาพิษแข่งกันเขาก็ฝึกแข่ง เขาฝึกปราณายามะ แต่เขาไม่ได้ฝึกมาเพื่อเกิดสติปัญญาทำลายอาสวะกิเลสเขาฝึกลมหายใจนี่ให้มีกำลัง หยุดหายใจนานๆเอาไปฝังดินแข่งกันเขาก็เอา เริ่มต้นตั้งแต่สัญญมะธรรมเมนะ เริ่มต้นตั้งแต่สำรวมใจจากอารมณ์ทั้งห้าเริ่ม ต่อมาสู่การข่มใจ จากข่มใจแล้วเขาก็มาฝึก อาสนะ คือฝึกท่านั่ง นั่งขัดสมาธิหัด ไดมอนด์พอเชอร์เอาขามาขัดกัน เขาหัดอันนี้เป็นนักเลงสมาธิในอินเดียพวกฮินดูโบราณ เขาเอาขาของเขาเนี่ยมาขัดกัน เขาจะเอาขาเขาขัดกัน พวกเราไม่ได้ฝึกนี่จะไม่รู้เขาฝึกมีขาหักขาหักอย่างอาตมานี่ก็ฝึกได้นะครับฝึกเอามาหัดทับเข้าอย่างเงี้ย ตัวนี้เมื่อเวลามันเป็นสมาธินี่ มันไม่ล้มหลับแล้วมันก็ไม่ล้มไปไหนก็ไม่ล้ม เขาฝึกอย่างนี้เขาเรียกฝึกอาสนะฝึกท่านั่ง จากนั้นเขาก็มาฝึกลมปราณปราณายามะ หายใจเข้ายาวๆลึกๆหยุดเอาไว้ดันเข้าไปทั่วร่างกาย ไม่พอดันเข้าไป หลังจากนั้นก็หยุด ให้ที่มันเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปหล่อเลี้ยงอะไรกันตาม ช่องว่างของร่างกายหัดหยุดอยู่นานๆปล่อยออกมาหาดไปอย่างนั้นจนนานๆค่อยหายใจทีหนึ่ง เอาไปเอามาก็ หยุดหายใจไปได้นานๆพอเกิดอะไรกระทบกระเทือนทางกายทางจิตเขาก็กลับมาดูลมหายใจเขาเฉยนิ่งอยู่ตรงนี้ กินยาพิษแข่งกันก็ไม่เป็นไรเขาฝึกไปทางนั้นแต่เขาไม่ได้ฝึกไปเพื่อจะปราบกิเลส หลังจากฝึกลมแล้วทีนี้เขาก็จะไปฝึกเพ่ง ฝึกเพ่งอันใดอันหนึ่ง เพ่งดินให้มันติดหูติดตาเพ่งน้ำให้มัน ติดตาหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นโดยอาศัยปรับตัวนี้ให้มันอยู่แล้ว ปรัตยาหานะ ต่อมาก็ทยานะให้มันเข้มข้นเข้าไปอีกเพ่งจนเกิดไฟลุกวาบ เพ่งจนเกิดน้ำเห็นดินเป็นน้ำเหยียบเป๊กลงไปเป็นโคลนเป็นตม อาศัยกำลังจิต เพราะฉะนั้นเราเห็นรอยเท้าอยู่ตามภูตามผา บางทีรอยเท้าคนเนี่ยเมื่อสัก10 วันนี้ก็ลงหนังสือพิมพ์มาแล้ว จังหวัด กาฬสินธุ์ ว่าเห็นรอยเท้าคนโบราณยาว70 เซนติเมตร อำเภอเขาวงที่ใกล้ๆน้ำตกตาดทอง คนถ้ารอยเท้ายาวตั้ง จะ70 เซน เหยียบอยู่ในแผ่นหิน คนแค่รองเท้าแค่เท้า70 เซนนี่มันจะไปเหยียบหินให้เป็นรอยให้เราเห็นได้อย่างไร ช้างตัวใหญ่ๆเหยียบไปมันก็ไม่เป็นรอยในหินนี่เป็นรอยในหิน เขาก็สันนิษฐานว่าคงจะเป็นคนอย่างยิ่งใหญ่มันน่าจะเป็นรอยยักษ์ แต่จริงๆนั้นน่าจะเป็นไปได้พวกนักพรต พวกดาบสฤาษีที่เพียรเพ่ง ทยานะเพ่งเข้มข้น จนเห็นดินนี่ เป็นโคลนก็ได้เป็นน้ำก็ได้ติดตาแล้วก็ อาศัยพลังจิตนั้นเหยียบลงไปในหินเป็นรอยเท้า เราเห็นก็สรุปเป็นรอยพระพุทธบาทรอยพระพุทธเจ้าเป็นโน่นพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยมา อันนี้เรื่องจิต เขาฝึกไปตั้งแต่ลมเนี่ยไป สุดท้ายสุดยอดสมาธิ ของเขาก็มาลงที่คำว่า สมาธิ จากทยานะการเพ่งอย่างเข้มข้นแล้วก็มาสู่สมาธิ สมาธิของเขานั้นหมายความว่าเพ่งให้หยุด ลมหายใจให้ตายได้ทันที แก๊ก แข็ง ซัดเดลี่ได้ ตายทันที อันนี้เขาอาศัยเป็นเครื่องมือ ขั้นสุดท้าย เพราะเขาอาศัยฤทธิ์อาศัยเดชเพ่งใส่กัน พวกฤาษีทั้งหลาย พอมีกำลังวังชาทางจิตมากๆก็ร้อนวิชาร้อนฤทธิ์ร้อนเดชก็ออกมาแสดง ประชาชนเห็นเขาก็เรียกว่าสิทธาสิทธาผู้สำเร็จผู้สำเร็จ หลังจากนั้นองค์นู้นก็สิทธาองค์นี้ก็สิทธาก็ประลองยุทธกัน องค์หนึ่งเพ่งเป็นน้ำมาองค์หนึ่งเพ่งเป็นดินเป็นภูเขาองค์หนึ่งเพ่งเป็นไฟองค์หนึ่งเพ่งเป็นลมต่อกันไปกันมา เมื่อกำลังจิตของผู้ใดผู้หนึ่งพ่ายแพ้ ผู้นั้น กำลังจิตไม่เข้มแข็งพอก็จะถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำอันตรายให้ถึงตาย ทรมาน ก่อนจะถึงตายถูก เขาทำร้ายจนตายนี่รีบตายเสียก่อน ก่อนที่จะทรมานตรงนี้เขาเรียกว่าสมาธิ เพ่งย้อนขึ้นมาแก๊กทีเดียวเสร็จ แต่ไม่ตายนานๆเข้า เขาไม่ได้ทำให้ตายเขาเห็นอยู่อย่างนั้นเขาก็เลิกก็ค่อยออกมาใหม่ออกมาก็ไม่ตายใหม่ ทีนี้อานาปานสติของเรานั้นไม่ได้มุ่งไปจุดนั้นแต่จะทำอย่างนั้นก็มีทางเป็นไปได้เพราะว่าในสูตรต่อไปทีปสูตรนั้น พระพุทธเจ้าสอนว่าถ้าเธอปรารถนา ไล่ไปตั้งแต่ฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ไปถึงอรูปฌานที่สี่อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินกัญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ ถึงสัญญาเวทยิตนิโรธ ท่านบอกว่าเธอจงทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี้แหละ ส่งไปถึงโน่น หรือ เธอมีความปรารถนาว่า เราจะเห็นของสกปรกปฏิกูล จักทำสัญญาสำคัญมั่นหมายเป็นของไม่ปฏิกูล เธอก็จงทำอานาปานสติให้ดีๆของที่สวยสดงดงามต้องการจะทำให้มันกลายเป็นของสกปรกปฏิกูลเธอก็ทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี้แหละ สมมติว่าไปนั่งอยู่ในที่มันสกปรกที่สุดแต่เราจัดการกับลมหายใจของเราสบาย กลายเป็นของธรรมดาไปหมดเลย มองเห็นอะไรต่ออะไรเฉย เห็นความสวยความงามทำให้มันเป็นเรื่องธรรมดาเพ่ง ดูลมหายใจเฉยปกติ ก็จะเห็นเหมือนก้อนดินก้อนหญ้าที่เรามองเห็นเนี่ยไม่มีอะไรน่ารักไม่มีอะไรน่าชัง ลมหายใจนี่ละเอียดท่านจึงบอกว่า ตรงเนี้ย ให้พากันทำให้ดีๆแต่ไม่ได้แปลไปจนจบเอาแค่นี้แล้วก็โดดไปอีกสูตรหนึ่ง โดดไปอีกสูตรหนึ่งไปสู่ทีปะสูตร ท่านเล่าให้ฟังว่าก่อนที่ท่านยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า อหัมปิสุทังภิกขเวปุเพวสัมโพธาอนัพิสัมพุทโธโพธิสโตวะ เมื่อก่อนเรายังไม่ได้ตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เราก็เป็นอยู่ด้วยวิหารธรรมคือมีจิต อาศัยอยู่กับสติในลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ ท่านเจริญอานาปานสติมาหลายภพหลายชาติตั้งแต่เป็นโพธิสัตว์ เมื่อท่านมา ประสูติออกมาในชาติสุดท้ายภพสุดท้ายเป็นเด็กน้อยๆพ่อเอาไปตั้งไว้ต้นหว้า จะแรกนาขวัญ ท่านนั่งไปนั่งมาสัญญาเก่ามันเกิดขึ้น นี่พวกเรานี่คงจะเคยฝึกกันมานะ คงจะมีมาแต่ชาติก่อนๆเมื่อพูดถึงวันนั้นพบก็พากันมา รู้ทั้งรู้ว่าจะต้องตื่นมาตั้งแต่ตีสอง แต่ก็พากันมานั่งดูลมหายใจมันเป็นของเก่าของพวกเรา ถ้าไปทำอย่างอื่นพวกเราก็คงจะไม่ถนัด จึงพอใจที่จะมาอยู่อย่างเงี้ย กี่ปีกี่ชาติกี่ภพก็ตามมันจะค่อยๆเจริญไป เมื่อมันถึงจุดที่มันลงตัว มันอยู่ตัวมันลงตัวแล้วตายไปถ้าไปเกิดใหม่ เป็นเด็กหัวเท่ากำปั้นนี่มันก็จะทำสมาธิ เหมือนพระพุทธเจ้าของเราเป็นเด็กๆพอเอาไปตั้งไว้ใต้ร่มเงาไม้หว้าพี่เลี้ยงนางนมก็เล่นอยู่คอยดูแลรักษา ดูไปดูมาอ้าว พระกุมารเฉยซะแล้วหลับตานิ่ง ไม่ไหวติงไม่กระดุกกระดิกเขาก็พากันหนีไปเล่นอย่างอื่น ปล่อยให้พระกุมารอยู่คนเดียวเพราะไม่ได้เดือดร้อนอะไร ริ้นไต่ไรตอมไม่มีความรู้สึก ว่ากันว่านั่งไปนั่งมาจิตของท่านกลับวับเข้ามาสู่ลมหายใจ พอดูลมหายใจปั๊บจิตมันก็ดิ่งลงไปเลย มันก็ ตัดภวังค์ เข้าไปเอกาที่ภาวาคโตเป็นภาวะอันเอกเข้าไปสู่เป็นภาวะอันเดียวอยู่ภายในภายนอกปิดสวิตช์ซะแล้ว ริ้นไต่ไรตอมแดดร้อนอะไรก็ไม่ได้สน ที่เลี้ยงนางนมเขาก็หนีไปหาเล่นตามประสาสนุกสนาน จนตะวันบ่ายคล้อยพระกุมารก็ยังนั่งอยู่อย่างนั้น ผิวพรรณผ่องใส ร่มเงาแห่งไม้ว่าก็ไม่ได้เคลื่อน เป็นที่อัศจรรย์จนโลมชาติชูชัน พระเจ้าสุโธทนะเห็นแล้วขนลุกเลยอะไร ต้องได้ลงมือกราบพระกุมารครั้ง นั่นเป็นของเก่าที่ท่านทำมา ถึงพวกเรานี้ก็คงจะเคยทำกันมาบ้างแล้ว บางคนก็มาทำเอาตอนแก่ๆหัดไปให้มันติดเถอะ ทีนี้ ตอนหลังมาเราก็เลยมาพูด ถึงเทคนิค เอาเทคนิคอีกทีหนึ่งคนมาใหม่คนมาเก่ามันไม่มาพร้อมกัน ท่านก็เลยถามว่าอานาปานสติ ที่บุคคลเจริญให้มากกระทำให้มากอย่างไรเล่าตั้งคำถามขึ้นมาเอง แล้วก็ตอบเอง ทำอย่างไรถ้าถามเป็นภาษาเราว่าอานาปานสติทำอย่างไร เป็นอย่างนี้นะเธอจงฟัง ภิกษุในธรรมวินัยนี้คำว่าธรรมวินัยก็คือศาสนา คำว่าภิกษุ ไม่ได้หมายถึงเหลืองๆเฉพาะพวกอาตมาพวกนั้นก็ภิกษุ ถ้าได้ยินคำว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ต้องหมายถึงพี่น้องทั้งหลายทุกท่าน ที่เข้ามาทำความเพียร ภิกษุแปลว่าผู้เห็นโทษเห็นภัยในชีวิตในวัฏสงสาร จึงมีคำกล่าวว่าอลังกโตเจปิสมังเจเรยะสั้นโตทันโตนิยโตพรหมจาริง ไม่ว่าบุคคลนั้นจะใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ด้วยชุดสีใดๆก็ตาม ถ้าเขาประพฤติปฏิบัติสม่ำเสมอ สมังจริยะสันโตทันโต นิยโตพรหมจาริงประพฤติพรหมจรรย์อยู่ประพฤติเพื่อความสงบอยู่ ประพฤติเพื่อฝึกตนอยู่เช่นนั้น ท่านว่าบุคคลนั้นแหละเป็นสมณะก็ได้เป็นพราหมณ์ก็ได้เป็นภิกษุก็ได้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่เป็นพราหมณ์ก็ได้พราหมณ์แปลว่าผู้ลอยบาปเอาความชั่วมาลอยทิ้ง พราหมณ์แปลว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยเวทมันมีหลายพราหมณ์ พวกเราเป็นพราหมณ์เป็นสมณะผู้สงบเป็นภิกษุผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ท่านจึงบอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปแล้วสู่ป่าไปแล้วสู่โคนไม้ไปแล้วสู่เรือนว่างนั่นคือการเตรียมตัว เตรียมสถานที่โคนไม้มันสบายมันไม่เป็นห่วงอะไร พากันไปนั่งลงใต้โคนไม้เหมือนพวกเรามาไปสู่ป่าอันมันเป็นธรรมชาติ แวดล้อมหล่อล้อมสงบงาม ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมีอิทธิพลต่อจิตใจคนมากนะ เพราะฉะนั้นอาตมาจึงพยายามพาพี่พาน้องปลูกดงปลูกป่าปลูกฟ้าปลูกดินเพื่อปลูกศีลปลูกธรรมค้ำจุนโลกให้ร่มเย็น